แบบฝึกหัดหน้า 95 นะคะ เรื่องการคูณทศนิยมนะคะ ตัวอย่างข้อ 1 นะคะ เขาให้ 1.72 คูณ 0.3 มานะคะ ให้เราแสดงวิธีทำการคูณทศนิยมนะคะ ใช้หลักการเดียวกันกับการคล้ายๆกันกับการคูณ จำนวนปกติ แต่คำตอบต้องเป็นทศนิยมนะคะ เช่นตัวอย่างค่ะวิธีทำ 1.72 เวลาเราเขียนตรงคูณนะคะ เราไม่ต้องใส่จุดทศนิยมมานะ 172 ไปเลยค่ะ แล้วก็คูณกับ 03 0 ด้านหน้าเราไม่ใส่มาเนาะ เพราะ0คูณอะไรก็ได้0อยู่แล้วด้านหน้านะคะ ไม่ต้องใส่มา ขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ ขีดเส้นใต้1เส้น นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดทาบและขีดให้ตรงๆด้วยนะคะ คูณเหมือนตัวเลขปกติค่ะ ช่วยครูคูณด้วยนะคะ3คูณ2ได้6 3คูณ7ได้21ใส่1ทด2 3คูณ1ได้3บวกอีก2เป็น5ขีดเส้นปิด2เส้นค่ะ เมื่อคูณเสร็จแล้วนะคะ บรรทัดต่อไปค่ะ นักเรียนเขียนสรุปนะคะ คำตอบยังไม่ต้องใส่ทศนิยมนะคะ มาเขียนตรงสรุปเนาะ ดังนั้น ลอกจากโจทย์ค่ะ ลอกโจทย์มา 1.72 คูณ 0.3 เท่ากับ ตรงนี้มาใส่นะคะ 5 1 6 แต่ต้องตอบเป็นทศนิยม ตอบเป็นทศนิยมเท่าไหร่ให้ดูจากโจทย์ค่ะว่า ตัวตั้งมีกี่ตำแหน่งนะคะ ดู 1.72 เนี่ยมี ตำแหน่งทศนิยม 2 ตำแหน่ง 0.3 มีทศนิยม 1 ตำแหน่งให้เอามาบวกกัน คำตอบจะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เมื่อกี้เราเขียน 516 ไว้เนาะ 516 คำตอบต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนับจากหลังไปหน้า 3 จำนวนค่ะ 1 2 3 แล้วก็เติมจุดให้มีตัวเลขด้านหน้านักเรียนเติม 0 เข้าไป 1 ตัวค่ะ บรรทัดต่อไป เขียนตอบด้วยนะคะ ตอบตอบ ตอบเป็นเลขไทยค่ะ 0.516 ตรงตอบตอบขีดเส้นใต้ 2 เส้นด้วยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบและขีดให้ตรงๆ ตัวอย่างอีก 1 ข้อค่ะ ข้อ 3 ค่ะ 4.06 คูณกับ 1.5 บรรทัดแรกนะคะ เขียนมาแต่ยังไม่ต้องใส่ทศนิยมนะคะ 406 คูณกับ 15 ใส่หลักให้ตรงกันด้วยนะคะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ เวลาคูณก็คูณเหมือนตัวเลขปกติธรรมดาเลยนะคะ คูณจากหลักหน่วยก่อนนะคะ เอา 5 ไปคูณ 6 ค่ะ 5 คูณ 6 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 5 คูณ 0 ได้ 0 บวก 3 เป็น 3 5 คูณ 4 ได้ 20 ใส่ให้ตรงหลักด้วย คูณหลัก 10 ค่ะ คูณหลัก 10 นะคะ ตรงนี้นะ เติม 0 ที่หลักหน่วย 1 ตัวก่อนนะคะ เอา 1 ไปคูณทีละตัวค่ะ 1 คูณ 6 ได้ 6 1 คูณ 0 ได้ 0 1 คูณ 4 ได้ 4 เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ ให้นำตัวเลขทั้งหมดมา บวกกัน เครื่องหมายบวกตรงนี้ เราไม่นิยมใส่ไว้นะ แต่ครูใส่ให้นักเรียน ดูก่อนนะคะ นักเรียนจะได้ไม่ลืมว่าให้นำตัวเลขมาบวกกัน 0 บวก 0 ได้ 0 3 บวก 6 ได้ 9 0 บวก 0 ได้ 0 2 บวก 4 ได้ 6 เสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ เขียนสรุปค่ะ บรรทัดต่อไปเขียนสรุปนะคะ ดังนั้น ลอกโจทย์มานะคะ 4.06 คูณ 1.5 เท่ากับ เอาจำนวนตรงนี้มาเขียนก่อนนะคะ 6 0 9 0 คำตอบตรงนี้เราต้องทำเป็นทศนิยมแล้วนะคะ จะทำเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งให้ดูที่ตัวตั้งและตัวคูณนะคะ ให้เอาตำแหน่งมาบวกกัน ตำแหน่งทศนิยมมาบวกกัน ช่วยครูดูที่โจทย์ค่ะ 4.06 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง 1.5 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 บวก 1 เท่ากับ 3 คำตอบจะได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนับจากหลังไปหน้าค่ะ ดังนั้น 4.06 คูณ 1.5 เท่ากับ เติมทศนิยมให้มันนะคะ 1 2 3 แล้วก็เติมจุด คำตอบคือ 6.090 ต่ออปตอบค่ะ บรรทัดต่อไป ตอบเป็นเลขไทยนะคะ 6.090 ตรงต่ออปตอบขีดเส้นใต้ 1 เส้น ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบและขีดเส้นให้ตรงๆด้วยนะคะ ข้อ 5 ค่ะ ตัวอย่างข้อ 5 อีก 1 ข้อนะคะเขาให้ 5.07 คูณกับ 1.9 มานะคะ ตอนแรกเราไม่ต้องใส่จุดลงไปนะคะ ใส่ 507 มาเลย คูณกับ 19 คูณกับ 19 นะคะ ใส่หลักให้ตรงกัน ใส่จุด ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ตรงนี้ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะนำตัวเลขมาคูณกันเหมือนกันคูณปกติเลยนะคะ เอา 9 ไปคูณก่อนค่ะ หลักหน่วยคูณก่อนนะคะ 9 คูณ 7 ได้ 9 7 63 ใส่ 3 ทด 6 9 คูณ 0 ได้ 0 บวกอีก 6 เป็น 6 9 คูณ 5 ได้ 45 9 คูณ 5 ได้ 45 นะคะ ใส่ 4 5 ไว้ ต่อไปคูณหลัก 10 ค่ะ คูณหลัก 10 นะคะ คูณหลัก 10 ต้องเติม 0 ที่หลักหน่วย 1 ตัว เอา 1 ไปคูณทีละตัวค่ะ 1 คูณ 7 ได้ 7 1 คูณ 0 ได้ 0 1 คูณ 5 ได้ 5 เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ
หนูกินอาหารเม็ดแล้วยัง
ให้เอาจำนวนทั้งหมดมา จำนวนที่เราคูณเมื่อกี้นะคะ ให้เอามาบวกกัน
ไม่ได้นะมันก็เปลือง เข้าใจไหม
ช่วยครูบวกด้วยนะคะ เครื่องหมายบวกตรงนี้เขาไม่นิยมใส่กันนะคะ แต่ครูบวกไว้ให้ดูนะคะ จะได้ไม่ลืม บวกจากหลังไปหน้าค่ะ3บวก0ได้3 6บวก7ได้13ใส่3ทด1 5บวก0ได้5บวกอีก1เป็น6 4บวก5ได้9ตรงนี้ เมื่อบวกเสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ
กินข้าวเสร็จแล้วไม่นอนน้ำมาอาบน้ำมา อาบน้ำเสร็จโต
บรรทัดต่อไปเขียนสรุปค่ะ คำตอบของเราต้องได้เป็นทศนิยมนะคะ มาดูก่อนนะคะ ว่าต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งตรงนี้ ตัวตั้งนะคะ ดูที่โจทย์ตัวตั้งมีอยู่2ตำแหน่งนะคะ ทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งให้เอามาบวกกันเท่ากับ คำตอบของเราได้2บวก1เท่ากับ3ตำแหน่งนะคะคำตอบต้องเป็น3ตำแหน่งเขียนสรุปด้วยค่ะ ดังนั้น ลอกโจทย์มานะคะ 5.07 คูณ 1.9 เท่ากับ ตัวเลขตรงนี้มาเขียนค่ะ 9 6 3 3 คำตอบต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งที่เราได้มานะคะ นับจากหลังไปหน้าค่ะ 1 2 3 แล้วก็เติมจุด เพราะฉะนั้นคำตอบได้เท่ากับ 9.633 บรรทัดต่อไปอย่าลืมเขียนตอบนะคะ ตอบตอบเขียนเป็นเลขไทย 9.633 แล้วก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นตรงต่ออบตอบด้วยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบขีดให้ตรงๆ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนให้นักเรียนทัก ไลน์ส่วนตัวมาถามครูวรรณได้เลยนะคะ